ครับผมสวัสดีครับอ่ามาพบกับพวกเรานะครับ Factorium ครับผมวันนี้ Factorium ครับก็จะมีอ่าเรื่องของการแชร์ข้อมูลดีๆมาให้ครับอย่างหัวข้อที่เราจะพูดกันในวันนี้ก็คืออ่าเรื่องของ Kaizen ครับ Kaizen อ่ะเวลาเราปรับเปลี่ยนนะครับถ้าคนเรารู้หลักแล้วปรับเปลี่ยนทีละนิดอ่ะมันสามารถปรับเปลี่ยนชีวิตได้อย่างมหาศาลครับโดยที่อ่าวันนี้ครับเราจะได้รับคำแนะนำจากอาจารย์นันนะครับผู้เชี่ยวชาญด้าน Kaizen ครับมาพูดเกี่ยวกับตัว Kaizen ให้ฟังว่าจริงๆแล้ว Kaizen มันคืออะไรแล้วถ้าเราปรับเปลี่ยนปุ๊บชีวิตเราจะดีขึ้นอย่างไรครับในหน้าที่นี้ครับผมขอให้พี่นันครับช่วยแนะนำตัวด้วยครับผมแล้วก็ช่วยแนะนำให้หน่อยว่า Kaizen มันคืออะไรครับผม
อ่านะครับพี่นันนะครับอ่านันทชัยอินทราสอนนะครับ วันนี้ก็จะมา อ่าอธิบายนะครับในเรื่องของ Kaizen นะครับ ซึ่งหลายท่านอาจจะเข้าใจแล้วแต่อาจจะหลุดบางประเด็นไปนะครับ คือคำว่า Kaizen เนี่ยไคแปลว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับเซนก็ว่าแปลว่าดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ รวมครับรวมความหมายมันก็คือการปรับปรุงนะครับ ให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอนะครับ ซึ่ง Kaizen เนี่ยเขาจะใช้หลักการสามอย่างด้วยกันนะครับ ก็คือเลิกนะครับ ถ้าเลิกไม่ได้นะครับ ก็ลดนะครับ ถ้าลดไม่ได้ก็เปลี่ยนนะครับ เป็นการซึ่งมันก็คือเป็นการลดขั้นตอนนะครับ เป็นการลดวิธีการทำงาน เป็นการเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน ไปทีละนิดทีละนิดนะครับ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพที่ยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือคำว่า Kaizen ครับโนน นะครับ
ครับผมอย่าง Kaizen นะครับผมเคยได้คำที่นิยามมาหลายคำอะครับปกติแล้วคำพูดเหล่านี้ครับที่เราเคยได้ยินอ่ะ มันมีคำอธิบายขยายอะไรได้ยาวๆไหมครับสำหรับคำพูดเหล่านี้ที่คนเขาชอบพูดกัน ผมอยากให้พี่นันช่วยยกเคสตัวอย่างให้ฟังหน่อยครับพอดีเคยได้ยินหลายอย่างเหมือนกันแต่ว่าบางทีคนทางบ้านอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะครับ
อ่า อย่างอย่างเช่นน้องอ้นรู้จักฟิล์มโกดักไหมโกดัก
รู้จักครับ
อ่าตอนนี้ยังมีอยู่ไหมตอนนี้ยังมีอยู่ไหมฟิล์มโกดักเนี่ย
ตอนนี้ฟิล์มไม่มีแล้วครับ
แล้วโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์น้องอ้นรู้จักไหม
รู้จักครับตอนเด็กใช้ประจำ
อ่า ตอนตอนนี้เป็นไงครับ
ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ
ตอนนี้ก็กลายเป็นกล้องดิจิตอลไปแล้วนะครับอืมก็กลายเป็นมือถือที่แบบสาสามารถถ่ายรูปได้
ใช่ครับ
เป็นทุกอย่างได้เป็นพร้อมเพย์เป็น เอ ที เอ็ม เป็นทุกอย่างครับมือถือในยุคนี้นะครับ อ่าแล้วตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คืออ่า ร้านเช่าวิดีโอตอนนี้น้องอ้นยังเห็นไหมครับร้านขายซีดีที่เป็นอ่า
ผมว่าน่าจะเจ๊งไปหมดแล้ว
ที่เป็นซีดีหนังนะครับยังยังเห็นไหมครับ
ผมว่าน่าจะเจ๊งไปหมดแล้วพี่ตอนเนี้ยไม่เห็นเลย
ใช่ตอนนี้มันกลายเป็น Netflix ไปแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่พูดมายกตัวอย่างมาเนี่ยก็มันโดน disrupt ไปหมดแล้วนะครับก็คือมัน มันล่มสลายเพราะว่าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ละบริษัทรู้หมดเลยนะครับว่าอนาคตจะเป็นยังไงไม่ว่าจะเป็นโกดักโนเกียหรือว่าร้านเช่าวิดีโอก็ตามทุกคนรู้อนาคตแต่ทุกคนไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะครับ มันก็เลยโดนโดนโดนกลืนนะครับโดนโดน โดนเปลี่ยนแปลงด้วยสิ่งใหม่เข้ามาแทนที่นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเมื่อเรารู้ว่ามันอนาคตมันจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็ควรจะเปลี่ยนแปลงให้มัน ทันต่อโลกทันต่อเหตุการณ์นะครับยิ่งยุคนี้นะยิ่งยุคโควิดนะครับโอ้โหโลกเปลี่ยนเร็วมากนะครับเปลี่ยนเร็วมากเซเว่นนะครับ เดี๋ยวนี้เซเว่นน้องอ้นทราบไหมว่ามีการส่งตาม ตามบ้านแล้ว มีเดลิเวอรี่น้องอ้นทราบไหมครับ
ใช่ครับมี Delivery
ใช่
ครับผม ก็ได้ส่งอยู่ก็ ช่วงที่ปีที่ผ่านมาครับที่มีเรื่องโควิดหนักๆก็เห็นเซเว่นเขารับพนักงานเพิ่มทั้งๆที่คนอื่นลดแต่เอามา Delivery แทน
ใช่ เพราะว่าเซเว่นก็มองว่าธุรกิจนี้มันต้องอ่าไปจ่อถึงหน้าบ้านเขาแล้วนะครับเพราะว่าคนออกจากบ้านน้อยลงนะครับเซเว่นก็เลยตอบโจทย์ในจุดนี้ไปอันนี้เป็นเป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆแต่ว่าทำให้ธุรกิจยั่งยืนยิ่งขึ้นนะครับ คือหลายคนเนี่ยเขาเขาเขาไม่ทราบปัญหานะครับเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าตัวเองมีปัญหานั่นแหละเป็นปัญหาเขาบอกว่า no problem is a problem ใช่ไหมฮะ
อืมครับผม
อะไรประมาณนี้น้องอ้นครับ
ครับผมแล้วปัญหาจริงๆของคนที่ อ่าเรื่องของการทำ Kaizen มันคืออะไรครับหรือว่าปัญหาของคนอื่นที่พบเจอครับ
ปัญหาปัญหาเนี่ยเอาคำว่าปัญหาก่อนปัญหามันมันก็คือสิ่งที่เราเราคาดไม่ถึงสิ่งที่เราคิดไม่ถึง สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้อันนี้คือปัญหา นะครับอันนี้คือปัญหา พอเราไม่รู้ปัญหาเราก็จะแก้ปัญหาไม่ได้ นะครับ
อือฮึแล้วเราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างไรครับพี่นัน
อ่ะเริ่มจากเริ่มจากชีวิตประจำวันของเราก่อนนะ
อือฮึ
ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างมันแก้ปัญหาได้ด้วยการกำหนดเป็นตัวเลขนะครับเป็นการกำหนดเป็นตัวเลข ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง คือหลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยอยากแก้ปัญหาแต่ไม่รู้จะวัดผลในการแก้ปัญหานั้นยังไง นะครับอ่าเช่นน้องอ้นตรงเนี้ยอาจจะดูแบบมีน้ำมีนวลขึ้นมาหน่อยนะครับ
ครับผม
ถ้าเราบอกว่าถ้าอยากให้น้องอ้นผอมขึ้นน้องอ้นต้องลดน้ำหนักประมาณ อ่าห้าถึงสิบกิโลใช่ไหมฮะอันนี้เป็นตัวเลขชัดเจนใช่ไหมฮะ แต่แต่ก็มีบางคนถามถามถามผมนะฮะว่าแล้วมันสามารถแก้ได้ทุกปัญหาหรือเปล่าไอ้ปัญหา ที่จะเป็นตัวเลขเนี่ย สามารถแก้ได้ทุกปัญหาครับ ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง ถ้าถ้าผมถามน้องอ้นว่าตอนนี้น้องน้องอ้นเนี่ยความหล่ออยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์น้องอ้นตอบผมได้ไหมครับ
ผมเข้าข้างตัวเองก็น่าจะเยอะอยู่อะพี่สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าไปถามเด็กเซเว่นอ่าน้องๆที่ขายของเซเว่นเขาบอกว่าน้องอ้นอาจจะหล่อประมาณสักห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยอ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
สาเหตุที่ว่าความหล่อของน้องอ้นกับความหล่อของน้องที่อยู่ในเซเว่นเนี่ยไม่เท่ากันเพราะว่า มาตรฐานในการวัดเนี่ยต่างกันนะครับ น้องในเซเว่นเนี่ยเขาอาจจะเอาณเดชน์มาเป็นมาเป็น reference นะครับมาเป็นตัวอ้างอิงนะครับน้องอ้นก็เลย หล่อน้อยหน่อยนะครับ ซึ่งเมื่อเมื่อเราทราบเรื่องของตัวเลขแล้วเนี่ยเราก็จะทำงานแก้ปัญหาไปทีละนิดทีละนิดคราวนี้อ่ายกตัวอย่างเรื่องความหล่อน้องอ้นแล้วกัน คราวนี้น้องอ้นจะหล่อร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไงนะครับ ก็ณเดชน์มีอะไรบ้างที่มันต่างน้องอ้นเราก็ต้องมาพิจารณานะครับ ก็ในเรื่องของอาจจะสีผิวนิดนึงใช่ป่ะสีผิวอ่าอาจจะ อ่าแก้มอะไรอย่างเงี้ยก็ทำการศัลยกรรมศัลยกรรมไปนิดนิดหน่อยหน่อยจน จนทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนสามารถหล่อได้เหมือนกับณเดชน์อันนี้ก็คือการแก้ปัญหานะครับน้องอ้นประมาณนี้ นะครับ
อืม ครับผมอันเนี้ยมันคือหลักของการเปลี่ยนทีละนิดทีละนิดเพื่อให้ชีวิตมันดีขึ้นถูกต้องไหมครับพี่
ใช่ถูกต้องแล้วครับผม คือเขาบอกว่าหลายๆคนก็ยัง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 มีข้อท้วงติงนะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันยาก
อืม
เขาบอกว่าจากจากการสำรวจนะจากจากอเมริกาคืออเมริกาเนี่ยเป็นเจ้าของสถิติอยู่แล้ว
ครับ
เขาบอกว่า จากประชากรชาวอเมริกันเนี่ยเขาบอกว่าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคนเนี่ยตั้งปณิธานนะสมมุติจะลดน้ำหนัก สมมุติจะอ่านหนังสืออะไรเงี้ยทุกคนจะมักจะล้มเลิกเป้าหมายเนี่ย ไปในสี่เดือนแรก ก็คือประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะล้มเลิกไปประมาณเดือนที่เจ็ดนะครับอันนี้ก็ทำให้ปณิธานของเขาไม่สำเร็จแล้วเขาก็จะตั้งเป้าหมายอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทุกปีทุกปีแต่ก็ไม่เคยทำได้เลยนะครับ น้องอ้นทราบไหมครับสาสาเหตุมันมาจากอะไรทราบไหมครับ
อันนี้ ไม่ทราบเหมือนกันครับพี่นันช่วยอธิบายให้ฟังหนะครับ
สาเหตุเพราะว่าเขาเขาวางเป้าหมายไว้ใหญ่เกินไป ยกตัวอย่างยกตัวอย่างยกตัวอย่างเรื่องของการ ลดน้ำหนักนะครับเขาต้องการ ผอม นะครับเขาตั้งเป้าหมายว่าเขาจะงดข้าวเย็น ซึ่งการงดข้าวเย็นเนี่ยสำหรับคนที่มี ลักษณะ มีน้ำมีนวลเนี่ยอย่างที่พี่บอกเนี่ยก็คืออาจจะใช้คำหยาบคายคำว่าอ้วนนะครับ
ครับผม
การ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 งดข้าวเย็นนี่เป็นอะไรที่ลำบากมากนะ ซึ่งในช่วงแรกๆที่ต้นปีเนี่ยเขาเขาก็จะทำได้อยู่อยู่ไม่กี่วันท้ายสุดเขาก็จะกลับมาทานข้าวเย็นเหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยาก หรือว่าเขาพยายามไปกินคลีนอย่างเงี้ยท้ายสุดแล้วก็ก็กินคลีนได้ไม่กี่วัน มันก็จะกลับมา มาทานปกติกินปกติอีกนะครับไอเนี้ยเป็นตัวอย่างที่บอกว่าทำให้เป้าหมายเขาไม่สำเร็จ แต่ถ้าเขาตั้งเป้าหมายใหม่ทำไปทีละนิดนะครับก็คือ อาจจะลดข้าวนะครับในแต่ละมื้อเนี่ยลงสัก สองช้อนหรือหนึ่งช้อนอะไรเป็นต้นอย่างเงี้ยก็จะสามารถทำได้สำเร็จในในที่สุดนะครับ หรือแม้กระทั่งในโรงงานอุตสาหกรรมก็เหมือนกันนะครับเขาบอกว่า zero defect zero defect zero downtime zero breakdown เป็นต้น ซึ่ง ซึ่งเป้าหมายมันดูท้าทายเป้าหมายมันดู challenge แต่ว่าทำพอทำจริงเนี่ย มันมันทำได้ยากนะครับมันทำได้ยาก ฉะนั้นแล้วการตั้งเป้าหมายที่ยั่งยืนเนี่ยควรจะตั้งเป้าหมายไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ เช่นลดลงก่อนอ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรลักษณะนี้เพื่อเพื่อดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรลักษณะนี้นะฮะมันจะทำให้เรามีกำลังใจในการแก้ไขปัญหา หรือแม้กระทั่งปรับปรุงนิสัย ปรับปรุงนิสัยของตัวเองอ่านี่ก็คือหลักการของไคเซนครับ
จริงๆแล้วหลักการของการทำ Kaizen อ่ะมันถ้าสรุปง่ายๆเลยสำหรับพี่นันคือการที่เราแก้ปัญหาแต่แค่เรากำหนดปัญหาไปทีละนิดแล้วค่อยแก้ไขไปเพื่อให้รู้สาเหตุถูกต้องไหมครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนมันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ที่สุด
ต้องครับ
ถูกต้องไหมครับ
ต้องครับ
ครับผม จริงๆแล้วเนื้อหาตรงเนี้ยมันจะเป็นเนื้อหาแค่เบื้องต้นเนาะที่พี่นันได้มาอธิบายให้ฟังว่าจริงๆแล้วหลักการทำงานคืออะไรแต่จริงๆแล้วมีลึกกว่านี้อีกใช่ไหมครับ
มีลึกกว่านี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีในตอนต่อๆไปครับ
ใช่ครับ ซึ่งในตอนต่อๆไปครับ เราก็จะมาอธิบายลงลึก detail ให้ว่าหลักของ Kaizen แล้วครับ แต่ละหลักตรงเนี้ยมันมีอะไรบ้าง แล้วเนื้อหาการทำงานจริงๆแบบเข้มข้นอ่ะ มันมีอะไรบ้าง เพราะว่าเพื่อนๆน่าจะได้รู้แล้วว่าถ้าเราปรับเปลี่ยน Kaizen ตรงนี้ไปแล้วชีวิตของเราจะดีขึ้นอย่างไร แล้วจริงๆแล้วอย่างพี่นันตรงนี้ครับ ก็เป็นอาจารย์สอนเรื่องของหลัก Kaizen หรือเกี่ยวกับแวดวงอุตสาหกรรมด้วย ซึ่งถ้ามีคนสนใจอยากติดตามพี่นันหรือว่าอยากเข้ามาเรียนรู้เพิ่มเติมกับพี่นันตรงนี้พี่นันมีช่องทางติดต่ออย่างไรบ้างครับ
อ่าครับผมก็อ่าสามารถอ่าพิมพ์ในอ่า Facebook นะครับหรือว่าใน Google ก็ได้ไปที่อ่า The Matrix Training นะครับก็จะพบกับอ่าพี่นันนะครับ ครับผม
วันนี้ขอบคุณพี่นันมากครับที่มาให้ความรู้แล้วพบกันใน อี พี ต่อไปนะครับ เรื่องของ Kaizen ที่เราจะมาเจาะลึกมากกว่าเดิม เพื่อให้เพื่อนๆได้รู้หลักการทำงานจริงจัง แล้วก็สามารถนำกลับไปใช้ได้อย่างมีประโยชน์ที่สุดครับผม